อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ วิธีการใช้งานตัว Pocket WiFi นะครับ ผ่านสาย USB นะครับ USB ตัวนี้จะเป็น Data Cable นะครับ ที่อ่าใช้งานได้ทั้งชาร์จ และก็รับส่งข้อมูลนะครับ อันนี้จะเป็นสายที่ติดมากับเครื่องนะครับ โดยปกตินะครับ ก็สามารถใช้ในลักษณะเหมือนกับต่อ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ออกอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรยุ่งยากนะครับ โดยปกตินะครับ หลังจากที่เราใส่ซิมเข้ากับที่ตัว Pocket WiFi นะครับ แล้วก็ตัว Pocket WiFi ก็ on สัญญาณเรียบร้อยนะครับ ซิมตัวนี้ที่ผมใส่เข้าไปก็จะเป็น เอ็น ที นะครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะได้ตัว driver ขึ้นมานะครับ ถ้าเราเช็คในส่วนของ driver นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ driver พื้นฐานของเครื่องผมมันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น driver LAN ของตัวอินเทอร์เน็ตปกตินะครับ ที่เราต่อ LAN นะครับ แล้วก็อันที่ สอง ก็จะเป็นตัว USB Wi-Fi นะครับ ตัวรับ Wi-Fi นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราติดตั้งอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาหลังจากที่เราเสียบตัวตัว USB ของตัว Pocket WiFi นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ เดี๋ยวผมถอดตัว USB ของ Pocket WiFi ออกนะครับ อ่ะ แล้วมันก็จะหายไปนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่ผมเสียบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเสียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่ามันออกอินเทอร์เน็ตได้ไหมนะครับ ง่ายๆเลยครับ อันดับแรกก็คือเรา disable ตัว อ่า LAN ของตัว driver LAN ก่อนนะครับ แล้วก็ disable ตัว Wi-Fi ออกไปนะครับ ออกไปเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ตัวของ Huawei อย่างเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ในหน้าของ Huawei มันก็จะขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆ ตัวนี้นะครับ แบบนี้ดีกว่านะครับ ผมปิดตัวนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลิงก์หน้า Huawei ก่อนนะครับ เห็นไหม ปกติเวลาเราเสียบเนี่ยมันจะขึ้นอยู่แล้วครับ ถ้ากรณีใช้งานได้ เห็นไหมครับ แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ Test Speed เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเครือข่ายนะครับ เครือข่ายที่เราใส่ไปเป็น เอ็น ที นะครับ เอ็น ที ก็จะเป็น ที โอ ที นะครับ ก็อ่าลอง Test Speed ดูนะครับ อันเนี้ยก็คือ LAN ก็จะเอ่อ driver จะมีแค่ของ Huawei อันเดียวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยครับ ง่ายๆ รุ่นนี้นะครับ เป็นซิมรายปีของตัว เอ็น ที นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับ เราไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากครับ ตัวนี้มันออโต้อยู่แล้ว โอเคครับ ครับ ก็เนี่ยครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เราต้องเช็คนะครับว่ามันขึ้นไหมนะครับ driver ตัวนี้นะครับ โดยปกติคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องถ้าเสียบแล้วมันควรจะขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าจะใช้งานยังใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่ามันจะต้องมี gateway นะครับเนี่ยให้เราเราให้ดูนะครับ นี่ของ Huawei นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี gateway ของมันนะครับ แล้วก็มีตัว ไอ พี ไอ พี ที่ตัวเครื่องนี้ได้รับก็คือ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดจุดหนึ่งหนึ่งหก นะครับ แล้วก็ gateway ที่ออกอินเทอร์เน็ตจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น gateway ของตัว Huawei นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นนั่นเองนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ครับ นี่นะครับ ให้ดู อ่า เห็นไหมครับ โอเคครับ ก็สรุปใช้งานได้นะครับ สวัสดีครับ